สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ในคลิปนี้ผมต้องการแสดงให้นักศึกษาเห็นว่าตัวต้านทานเมื่อต่อกันในวงจรแล้วเนี่ย กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวจะมีค่าเท่าไหร่ รวมทั้งความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวจะมีค่าเท่าไหร่ วิธีการทำไม่ยากครับ ให้เรามองดูตัวต้านทานในแต่ละสาขาย่อยว่ามันต่อกันแบบอนุกรมหรือขนาน อย่างตรงนี้ หก โอห์มกับ สาม โอห์ม ต่อกันแบบขนาน ความต้านทานรวมของการต่อแบบขนาน หก โอห์ม ขนานกับ สาม โอห์ม ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน R รวมเท่ากับ หนึ่ง ส่วน หก บวกกับ หนึ่ง ส่วน สาม ที่จริงอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็คูณสองเข้าไปเพื่อให้ส่วนเท่ากัน เท่ากันคือ หก อันนี้คือ หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ สาม ส่วน หก ตัดทอนกันก็เป็น หนึ่ง ส่วน สอง นั่นหมายความว่า R ที่ต่อกันแบบขนานของ หก โอห์ม กับ สาม โอห์ม มีค่าเท่ากับ สอง โอห์ม เมื่อเราได้ยุบวงจรแล้วได้ความต้านทานรวมของสองตัวแล้วให้เราเขียนวงจรใหม่นะครับ เพื่อให้ดูง่ายยิ่งขึ้น นี่คือวงจรใหม่ที่เราเขียนได้ เราก็จะเห็นว่า หก โอห์ม ต่อกับ สาม โอห์มเนี่ยเสมือนกับตัวต้านทานตัวเดียวก็คือ สอง โอห์ม ทีนี้เราก็มาดูว่า สี่ โอห์มกับ สอง โอห์มเนี่ยต่อกันแบบไหน อันนี้ต่อกันแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรม สี่ อนุกรมกับ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ บวก สอง เลย เท่ากับ หก โอห์ม อันนี้ง่ายนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ก็วาดวงจรใหม่อีกครั้งหนึ่ง วงจรนี้ถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่ามี อี เอ็ม เอฟ หนึ่ง ตัว แล้วก็มี R หนึ่ง ตัว มีกระแสไหลในวงจรแน่นอนนะครับ ถามว่ากระแสที่ไหลในวงจรนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราวัดความต่างศักย์ที่ตกคร่อม ตัวต้านทาน หก โอห์ม อันนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ กี่โวลต์ครับ สิบแปด โวลต์ ทราบค่า R ทราบค่า V เราหา I ได้จากสูตรนี้ V เท่ากับ ไอ อาร์ ถ้าจะหา I ก็เอา V ส่วนด้วย R V ของเราคือ สิบแปด โวลต์ R คือ หก โอห์ม ได้กระแสออกมาเท่ากับ สาม แอมแปร์ อันนี้มีกระแส สาม แอมแปร์ และก็มีความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตรงนี้คือ สิบแปด โวลต์ แต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบ โจทย์ต้องการให้เราหา ในแต่ละตัวต้านทาน เราก็ขยายกลับไปครับ อ่ะ อันนี้จะเหมือนกันครับ E กับ E กับ B เนี่ย เหมือนกัน ตัวเนี้ย เป็นตัวต้านทานเสมือน ซึ่งเกิดจากการต่อกันของ หก กับ สาม อ่ะ เรามาดู สี่ โอห์มกับ สอง โอห์ม สี่ โอห์มกับ สอง โอห์มต่อกันแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรม กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้ามาเป็นไงกันครับ เท่ากัน ซึ่งก็คือ สาม แอมแปร์ แต่ความต่างศักย์ ที่ตกคร่อม สี่ โอห์มกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อม สอง โอห์มเป็นไงกันครับ ไม่เท่ากัน เราสามารถหาได้จากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ I คือ สาม แอมแปร์ R คือ สี่ โอห์ม ฉะนั้น V ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน สี่ โอห์มคือ สิบสอง โวลต์ มันเป็นการต่อแบบอนุกรม อันนี้เอาไปแล้ว สิบสอง โวลต์ เหลือเท่าไหร่ครับ หก โวลต์ ถึงรวมกันได้ สิบแปด โวลต์พอดี ถ้าใครไม่เชื่อก็ใช้สูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ลองคำนวณด้วยตัวเอง ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วหนึ่งตัวก็คือตัว สี่ โอห์ม ทราบว่ามีกระแส สาม แอมแปร์ไหลผ่านแล้วก็มีความต่างศักย์ สิบสอง โวลต์ เหลืออีกสองตัวครับ หก กับ สาม เราก็ขยายกลับมาตัวนี้ หก กับ สาม เขียนนิดนึงนะ ตรงนี้มาเท่าไหร่ครับกระแส สาม แอมป์ปึ๊บ กระแส สาม แอมป์เมื่อมาถึงจุด C มันจะต้องแยกออกครับ เป็นสองตัว ถามว่า จะแยกไปมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดู ความต้านทาน ถ้าความต้านทานมากกระแสที่ไหลผ่านก็เป็นไงครับ น้อย ในทางตรงกันข้าม ความต้านทานน้อยกระแสที่ไหลผ่านก็จะมาก ทบทวนนิดนึง ตรงจุดนี้มีความต่างศักย์ กี่โวลต์นะ สิบสอง โวลต์ จุดนี้ความต่างศักย์ จุดนี้ความต่างศักย์คือ หก โวลต์ เนื่องจากว่า หก โอห์มกับ สาม โอห์ม ต่อกันแบบขนาน ความต่างศักย์ที่ตกคร่อม ตัว หก โอห์มจึงมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัว สาม โอห์ม ก็คือ หก โวลต์เท่ากัน นะครับ มาดู I ครับทีนี้ I ก็คือ V ส่วนด้วย R V เท่าไหร่ วี หก อาร์ หก แสดงว่าได้ I เท่ากับ หนึ่ง แอมแปร์ ส่วนตัวด้านล่าง I เท่ากับ สอง แอมแปร์ ดังนั้นเราก็สามารถตอบสิ่งที่โจทย์ถามได้หมดแล้วก็คือ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน สี่ โอห์มคือ สาม แอมแปร์ และไหลผ่านตัวต้านทาน สาม โอห์มคือ สอง แอมแปร์ และไหลผ่านตัวต้านทาน หก โอห์มคือ หนึ่ง แอมแปร์ ไหลกลับเข้าไปตรงนี้เหลือกี่แอมแปร์ครับ ไหลกลับ เหลือ สาม แอมแปร์เท่าเดิมนะครับ กระแสไฟฟ้า ไหลเข้าเท่ากับไหลออก ส่วนความต้านทาน ต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน สี่ โอห์มคือ สิบสอง โวลต์ และความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน หก โอห์มคือ หก โวลต์ ซึ่งมีค่าเท่ากันกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน สาม โอห์ม ซึ่งนั่นก็คือ หก โวลต์เช่นเดียวกัน เพราะต่อกันแบบ ขนาน